ลาบให้ลาบน้องให้ลาบมาด้วยกัน เป็นไงตะกี้ตะกี้หนูเป็นอะไรนะคะลูก น้องโชค โชค โชคดูดูแม่นะ ให้โชค น้องน้องลาบน้องลาบไปกันเดี๋ยวกัน น้องน้องลาบหายหรือยังหายหรือยังไอแค่แค่ตะเกียหายหรือยังคะ น้องโชคดูนี่ดูนี่ดูนี่ โชค เมื่อกี้หนูลูบหลังด้วยแหละ <laughs> เห็นแม่ลูบหลังพี่ให้โชคเหรอ หนูก็ลูบตามเลยเหรอโอ้ยเด็กอะไรฉลาดจังเลยอ่ะ <laughs> แม่ถ่ายไม่ทัน ให้โชค น้องให้โชค อ่ะแม่แม่ลูบหลังหน่อยดีกว่า หนูจะเลียตัวนอนแล้วแม่แม่อย่ามายุ่งกันหนู <laughs> เด็กคนนี้ฉลาดเวลาแม่เข้าห้องน้ำก็ชอบไปปีนดูแม่ทำอะไรในห้องน้ำก็ยืนดูไม่หนีนั่งแช่น้ำก็ยอมแช่อยู่นั่นแหละ โอ้เป็นเด็กฉลาด มีมีใครเข้าบ้านก็ไม่กลัว แมวแปลกหน้าก็ไม่กลัวเด็กคนเนี้ย แล้วเมื่อกี้แม่ลูบหลังพี่ให้ ให้ให้ลาบ หนูทำอะไรนะลูก หนูนั่งมองเสร็จแล้วหนูก็ลูบตามสองครั้งหนูแม่เอามือถือมาถ่ายไม่ทันเลย เดี๋ยววันหลังวันหลังวันหลัง รูปอย่างนี้นะลูกเนาะ หนูเป็นเด็กฉลาดค่ะ เด็กฉลาดชาติเจริญ ดูครอบครัว น้องไอ้น้องเจเจปังปังน้องให้โชค อันนี้ใครคะ หนูอิ่มกันแล้วค่ะหนูจะนอนแล้วค่ะ อ่าสปอนเซอร์ค่ะสปอนเซอร์ <laughs> แซ่บหลายเอากินกันแซ่บเหรอไม่ใช่หนูช่วยกันทำความสะอาดตัวก่อนนอนค่ะ เจ๊ปาง เดี๋ยว โอ้นอนนอนไอไปนอนรอแม่ข้างนอกเหรอ ใต้ต้นไม้เป็นต้นไม้รอได้ยินเสียงนะขนาดเมื่อยังรีบลงมาเลยฉลาดจริงเลย จำเสียงได้เหรอคะ ไม่ยังไม่ทันได้คุยเลยนะ ไม่แค่จอดรถเองนะหนูจำได้เลยเหรอ เจ๊เจ๊อิ่มไหม เจ๊อิ่มแล้วแม่เจ๊ง่วงเจ๊จะเตรียมตัวนอนละ ใครกินนมอีกบ้างเมื่อกี้ใครยังไม่ได้กินนม กินกันหมดแล้วมั้ง เจ๊จะจะนอนแล้วแม่เจ๊ง่วง เจ๊กินเหมือนคนท้องอยู่คนเดียวกินหนักมาก <laughs> อันเนี้ยลูกแม่อ้อมแม่อ้อมไหนอ้อมไหน แม่อ้อมแม่อ้อมแม่อ้อมไดมอนด์วิว ลำลูกกาคลองสองค่ะแม่อ้อมเป็นคนใจดีค่ะชอบชอบอุปการะเด็กเหมียวที่ตกยากอ่ะไม่ใช่เด็กเด็กเหมียวที่ตกหลังคา พวกหนูรอดตายกันมาไม่รู้กี่ชีวิตแล้วจะให้ปังปังก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ดูเจ๊สิ เจ๊อ้วนท้วนสมบูรณ์ อืม อืมอ่ะเจ๊จะนอน เอาเด็กคนนี้คะ เด็กคนนี้ชื่ออะไรคะ เด็กคนนี้ชื่ออะไรคะ เด็กคนนี้ชื่อน้องให้ ให้อะไรคะ น้องให้อะไรคะ น้องให้ลาบค่ะ ให้ลาบเริ่มผอมแล้วทุกทีในตัวปึกๆเลยเนี่ย หนูกำลังยืดตัวค่ะ เริ่มผอมลงแล้ว แต่หนูก็แน่นอยู่นะ หนูเป็นเด็กยักษ์ตั้งแต่เกิดกันเลย เอารีวิวของเล่นแมวให้เขาหน่อย พวกหนูชอบกันมากเลยค่ะ เล่นสบายเลยยกพุงไม่ค่อยขึ้นเลยเลยไม่ขยับตัวเลยลูก หนูอิ่มแล้วโดยเฉพาะอีเจ้ดูอีเจ้สิ เจ้กินเหมือนคนท้องอ่ะดูท้องสิ อิ่มแล้วเหรอลูก ท้องหนูไม่ค่อยย่อยเลยไม่ทันได้ย่อยเลยไม่ทันได้หิวเท่าไหร่เลย แม่ก็ให้กินอีกแล้ว อืม เด็กพวกนี้อ่ะแม่สอนว่าไงนะคะ ปวดฉี่ปวดอึก็เข้ามาในบ้านนะลูกอย่าฉี่เรี่ยราดเนี่ย มันก็จำกันจริงๆเลย เปิดประตูปุ๊บนี่วิ่งเข้าส้วมเลย โอ้โห เลี้ยงคิวกันเลยแต่ละตัว ก็แม่สอนว่าห้ามฉี่เรี่ยราดปวดฉี่ปวดอึให้เข้าบ้านไง หนูก็ไม่เรี่ยราดเลยนะ นี่เด็กคนนี้ชื่ออะไร น้องให้ลาบค่ะให้ลาบยังไม่นานค่ะ ให้ชอบเป็นเด็กน่ารัก เมื่อก่อนพี่เปเปอร์บอกว่าหนูเป็นผู้ชาย หนูดูเป็นดูไปดูมาแม่งโตมาว่าสวยเด็กสวย สวยเด็กสวยแม่ก็ว่าเด็กสวยหน้าเหมือนผู้หญิง ตอนนี้ดูเป็นผู้หญิงนะมีจิ้มด้วยอ่ะไม่มีจูเลย อ่ะเด็กคนนี้เด็กคนนี้จะเล่นกับเขา เด็กคนนี้จะเล่นกับเขาเหรอคะ หนูจะเล่นกับเขาค่ะ เอาลงมาลงมาลงมา ลงมาเดี๋ยวตรงนั้นมันตกอะลูก อันนี้ชื่ออะไรคะน้องให้โชคเป็นเด็กฉลาด ฉลาดยังไงเอ่ย เวลาแม่ไปเข้าห้องน้ำ เวลาแม่ไปเข้าห้องน้ำหนูจะรีบวิ่งไปปีนรอเลยค่ะแล้วก็ยืนมอง ปีนมองด้วย แม่เข้าไปทำอะไรอะไรในห้องน้ำหนูก็ไปนั่งดู หนูไม่กลัวน้ำเลยนะหนูนั่งแช่น้ำได้ด้วย จนแม่ต้องไล่ออก ท่านแม่เปิดน้ำหนูก็จะปวดฉี่แล้วหนูก็จะไปฉี่ลง ลงไหนคะลูก ลงท่อระบายน้ำแม่เอามือถือมาถ่ายไม่ทันเลย มือถือแม่จะพัง ถ้ารีบเนี่ยมือถือจะตกน้ำเลย แม่ก็ได้แต่นั่งยืนดูแอบดูลูกฉี่เก่งจังเลยไปฉี่ลงท่อได้ระบายน้ำได้เหมือนแม่ใจเลยเด็กคนนี้ เออคนนี้แม่ก็เคยเห็นอยู่นะเนี่ยแต่แม่ถ่ายไม่ทัน เจ้แม่ก็เคยเห็นนะ แต่เจ้ไม่ค่อยไปชอบฉี่ในห้องน้ำเท่าไหร่แต่อื้อในห้องน้ำอย่างเดียว อ่ะอ่ะเด็กคนนี้หลับอยู่ไม่ใช่เหรอ เด็กคนนี้หลับอยู่ไหมคะใช่เหรอตะเกีย ก็เขาเล่นกันอยู่หนูก็เลยมาเล่นกับเขาด้วยเนี่ย ฮะหนูก็เลยมาเล่นกับเขาด้วยค่ะ เอาพอละพอละนอนละได้นอนได้ละ นอนได้ละนอนได้แล้วลูกนอนได้แล้วแม่ขอพักก่อน แม่เข้ามานี่แม่ยังไม่ได้พักเลยนะเนี่ย ของแม่ยังไม่ทันได้เก็บแล้วให้ข้าวหนูแล้วแม่ก็ให้นมหนูแล้วก็ เนี่ยมันนั่ง เล่นกับหนูเนี่ย เป็นแม่เหมียวต้องอดทนค่ะ อ่ะเอาเล่นเล่นนะอ่ะมาเล่นกันลูกอ่ะมานอนเล่นกันแถวนี้อ่ะเร็ว พอละแม่ละแม่พักก่อน